หมายเลข7หวาหวา อ่ะ เริ่มเลยลูก3กับ7เดินเลยลูก1 2 3เริ่ม3หมายเลข3นานาและหมายเลข7วาวาขอเสียงปรบมือครับ โพสสุดเดียวคือด้านหน้าคณะกรรมการครับ และลงเลยนะฮะ หมายเลข8อันอันและหมายเลข9ลิลลี่ฮะ ประกาศคนใหม่ด้านหน้าต้องลงนะฮะ หมายเลข15ใบเฟิร์นหมายเลข17นิชา34น้ำข้าว หมายเลข35นีน่าหมายเลข36ลิลา หมายเลข 40 แพรไหม หมายเลข 42 มิลิน
อนุญาตนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 และ 39 7-10 ปีหญิง standby ข้างเวทีค่ะ
หมายเลข 43 โฟกัส 44 มีตัง หมายเลข 16 แซลมอน และหมายเลข 45 สบาย
ขออนุญาตนะคะสำหรับผู้เข้าประกวด 7-10 ปีนะคะหมายเลข 12 และ 39 standby ในเวลานี้เลยนะคะเชิญค่ะ
หมายเลข 30 แพรไหม
แพรไหมเชิญค่ะ
หมายเลข 7 วาวา
วาวาหมายเลข 7 เชิญค่ะ
ท็อปไฟฮะ หมายเลข 28 พอใจ
พอใจ 28 เชิญค่ะ
อีกสองที่สุดท้ายฮะ หมายเลข 16 แซลมอน
น้องแซลมอนหมายเลข 16 ค่ะ
และคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้าย
หมายเลข 2 น้ำข้าวฮะ
น้องน้ำข้าวยินดีด้วยค่ะแน่นอนนะคะว่า 5 คนสุดท้ายไมีตำแหน่งกลับบ้านแน่นอน จะเป็นชนะเลิศรอง 2 รอง 3 รอง 4 รอง 5 เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ผู้ปกครองคะ
นี่คือรางวัลนะฮะ top five ของเราในซีซั่นนี้ครับ
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตเริ่มต้นกันที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ครับ และรองชนะเลิศอันดับ 4 แสดงความยินดีกับหมายเลข
น้ำข้าวเชิญค่ะ น้ำข้าวนะคะ อีกท่านหนึ่งเชิญค่ะ
มาแล้ว ขออภัยนะฮะทางทีมงาน recheck หมายเลขให้กับพี่กิตตี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ขอบพระคุณครับใน 5 คนสุดท้ายนะทีมงาน ขอบพระคุณฮะ recheck หมายเลขสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
Top 5 Miss Universe Thailand อ้วนอย่างนี้แหละนะคะ ปังๆก็ไว้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับครูไดและก็พี่เฟิร์สวันค่ะ
ขนาดส้นเตี้ยนะ โอ้โห
นี่แหละเขาเรียกว่าจริตนางพญา นะคะ ที่ตราตรึงค่ะ
เดี๋ยวพี่ตี้จะไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะฮะ เดินแข่งกับพี่เฟิร์สหวังซะหน่อยนะฮะ
นี่ วันนี้พี่เฟิร์สหวังบอกว่า soft ๆนะเนี่ย โอ้โห
ยอมใจนะให้ทำอะไรทำหมดเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับครูไดและก็พี่เฟิร์สวันด้วยค่ะ น่ารักมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราไปประกาศอีกหนึ่งท่านกันค่ะพี่คิตตี้
ตอนนี้ต้อนรับหมายเลข 34 น้ำข้าวฮะมา
มาน้องข้าวมา เดี๋ยวพี่เฟิร์สกับคุณได้มอบร่วมกันเลยก็ได้นะคะเชิญเลยนะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 หรือว่าที่ 5 แสดงความยินดีกับหมายเลข 28 ครับพอใจ
ยินดีกับน้องพอใจค่ะรางวัลรองอันดับ 4 หรือที่ 5 นะคะ ในรุ่น 3-6 ปีหญิงนั่นเองค่ะ
ที่ 5 ระดับประเทศไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มีมงกุฎและสายสะพายของตัวเองด้วยนะคะ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 3 หรือว่าที่ 4 แสดงความยินดีกับหมายเลข 7 ครับหวา เอาละฮะ
ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่หมายเลข30ครับแพรไหม
ยินดีกับน้องแพรใหม่ด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าตอนนี้เราเหลือผู้เข้าประกวดอีก 2 คนสุดท้ายนั่นก็คือหมายเลข 16 น้องแซมมอน และหมายเลข 34 น้องน้ำข้าวค่ะหนึ่งในนี้จะเป็นผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศนะคะกับการประกวด Supermodel of Thailand 2020 ในรุ่น 3-6 ปีหญิงไปครองค่ะ
เรียนเชิญสองสาวบริเวณด้านหน้าเลยลูก
เชิญค่ะ
น้ำข้าวและแซลมอนนะจับมือด้านหน้าเลยลูกมา
เชิญค่ะ
เอาละฮะหนึ่งรุ่นตรงนี้ Growing Moment ฮะกับการประกวด Supermodel of Thailand 2020 ในรอบ Final Competition ในรุ่น 3-6 ปีหญิงแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข แซลมอนหรือว่าน้ำข้าวดีคะหมายเลข 16 หรือหมายเลข 34
รางวัลชนะเลิศแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
16ครับแซลมอนนะ
ยินดีกับน้องแซลมอนด้วยค่ะและแน่นอนนะคะหมายเลข 34 น้องน้ำข้าวจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ไปครองค่ะ
ตอนนี้น้ำข้าวเดินมาหาพี่คิตตี้ก่อนลูกน้ำข้าวถอยหลังก่อนมาเร็ว
และก็ทำการมอบมงกุฎนะคะถ้วยรางวัลสายสะพาย ให้กับผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศนะคะ
เอามงลงหนึ่งตามรับปรบมือหน่อยแล้ว
ปรบมือหน่อยแล้
ในช่วงนี้เห็นว่ามีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยครับ
ว ใช่ค่ะนั่นก็คือ gift voucher นะคะเป็นที่พักค่ะจากโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยาค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุนีแซ่โงประธานกรรมการจากโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยาให้เกียรติขึ้นมอบ gift voucher ให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุนีแซ่โงค่ะประธานกรรมการโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยาให้เกียรติขึ้นมอบนะคะ gift voucher ที่พักค่ะ
มาแล้วฮะด้านนู้นฮะ มาแล้วฮะ
ขอบพระคุณมากนะคะเรียนเชิญค่ะ
สง่างามมากเลยนะฮะเดินมาในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะขอบคุณแทนน้องๆผู้เข้าประกวดและแทนผู้จัดของเรานะฮะแม่ครับ
ค่ะ
ยังไงท่านขึ้นมาต้องปรบมือดังๆนะฮะเพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
1:30แล้วท่านยังไม่ให้เราไปไหนนะฮะ
และที่สำคัญคือมาให้กำลังใจพิธีกรหลังเวทีเรื่อยๆเลยต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับประธานกรรมการจากโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยาด้วยนะคะ
ครับ มาแล้วฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับเรียนเชิญนะฮะ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ยังไงฝากห้องพักพิธีกรสักห้องหนึ่งนะฮะเอาไม่ใช่เหรอครับ มอบให้กับน้องแซลมอนนะฮะชนะเลิศของเรา
เก่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ยินดีด้วย
ผู้ใดรบกวนช่วยจับสายสะพายนะฮะให้น้องแซลมอนด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านต้องรอ standby อยู่ด้านล่างนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับคุณสุริแซงโงด้วยนะคะ รางวัลแรกยังมีอีกหลายรางวัลที่จะมอบให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญพักผ่อนก่อนนะคะ
ขอบพระคุณครับทางพี่สตาฟนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวยังมีอีกหลายรุ่นนะฮะที่จะให้ท่านช่วยมอบนะฮะทางเก้าอี้ด้านหลังนะฮะให้กับท่านได้นั่งรอได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ ขอเสียงปรบมือกับหมายเลข34น้องน้ำข้าวค่ะ
เอาละครับภาคอีสานรองชนะเลิศอันดับหนึ่งปีนี้ไปนะฮะ
ใช่แล้ว
ถือว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับ
ถูกต้อง และก็ต้องนะคะบอกได้เลยว่า นี่คือความน่ารักสดใสของเด็กๆเดี๋ยวเชิญเด็กๆทั้ง4คนร่วมบันทึกภาพด้านหน้าเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
อยู่ตรงนั้นเลยลูก